ครับและผมขอเรียนเชิญคุณอนุวัฒน์เฉลิมชัยนะครับผู้อำนวยการสำนักงานบริหารแบรนด์ เอส ซี จี ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง เอส ซี จี นั้นเป็นคนมอบทุนสนับสนุนการทำความดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ดีใจครับ เพราะว่ารางวัลนี้ เป็นรางวัลที่ ชูเกียรติ และ เป็นรางวัลที่ ประกาศ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเท่าเทียมความเสมอภาค
ครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสี่ท่านเลยนะครับ ทั้งสดเยลนะครับแล้วก็บิวกัลยาณีนะครับแล้วก็น้องบิวแล้วก็โอ๊ตด้วยนะครับ
น้อง ค่ะ ค่ะ
ร่วมค้นโดย
ตอนนี้ก็ผ่านไปสามรางวัลนะครับคุณยาดา
สามรางวัลแล้วนะคะ งั้นเราไปต่อกันที่รางวัลที่สี่นะคะรางวัลที่สี่นี้เป็นรางวัลที่เขาบอกว่าเป็นสำหรับคนที่เปรียบเสมือนปลาที่ว่ายทวนน้ำค่ะคุณประสาน
ใช่ครับเราเลยตั้งชื่อรางวัลนี้ว่ารางวัลคนนอกกรอบนะครับ
ประวัติศาสตร์สอนเราว่าการเปลี่ยนแปลงที่นำสังคมไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมจะต้องเริ่มต้นจากคนเล็กๆหรือกลุ่มคนเล็กๆที่ไม่ยอมให้ใครมาบอกว่าความฝันของเขาเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สามสิบกว่าปีก่อนชายบ้านนอกในดินแดนหลังเขาไกลปืนเที่ยงคนนี้ตัดสินใจแหกกำแพงสังคมทะลุออกจากกรอบความเชื่อเดิมเพราะทุกข์สาหัสจากความจนเพราะฝันถึงชีวิตที่รื่นรมและอิ่มท้องเขาจึงหยุดเดินบนทางที่ผู้อื่นกำหนดมาถางทางที่พอเหมาะกับตัวของเจ้าของ ก่อนพบทางที่สว่างด้วยปัญญา เล็กกุดวงแก้วก็เคยหลงวนอยู่ในเงามืดไม่ต่างจากเกษตรกรส่วนใหญ่ในประเทศนี้ปลูกทุกอย่างตามที่เขาบอกให้ปลูก ปอมันสำปะหลังพืชไร่ล้มลุกแม้กระทั่งกัญชาก็แอบปลูกอยู่หลายปีแต่ยิ่งอยากรวยกลับยิ่งยากจนยิ่งทำงานหนักกลับยิ่งเป็นหนี้สุดทางแห่งทุกข์ไม่ได้จบลงที่การถูกยึดนายึดไร่เหมือนเช่นที่เคยได้ยินเป็นสูตรสำเร็จแต่จบลงที่ลูกสามคนป่วยตายโดยไม่มีปัจจัยจะดูแลรักษา ในจุดที่มืดดำจนมองไม่เห็นทางออกทางไปนั่นเองที่แสงสว่างแห่งปัญญาได้กลับมาเรืองรองขึ้นอีกครั้ง
ความยากจนเป็นสิ่งที่เตือนตนไม่ให้ประมาท ความลำบากเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งทำให้เรามีความเข้มแข็ง ถ้าเราบ่เคยจนบ่เคยลำบากมันอาจจะบ่คิดออกแบบนี้ก็ได้
เมื่อเดินหลงทางให้กลับไปยังจุดเริ่มต้น คือสิ่งที่พ่อเล็กรำลึกขึ้นได้การถอยกลับมามองที่ฐานของตนเองทำให้ได้เห็นต้นทุนทางภูมิปัญญาที่คนรุ่นเก่าสั่งสมกันมาและพาชีวิตให้รอดมาได้ กฎข้อแรกในการเปลี่ยนตัวเองของพ่อเล็กคือโบกมือลาพืชเชิงเดี่ยวอย่างถาวรเลิกเด็ดขาดกับการประท้วงด้วยการไปเทผลผลิตปิดถนนเพื่อร้องขอความช่วยเหลืออย่างไร้ศักดิ์ศรี แต่หันกลับมาประท้วงตัวเองด้วยการออกไปอยู่ในนาทำงานอย่างมุมานะทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสร้างฐานอาหารที่พ่อเล็กเชื่อว่าเป็นทุนสำคัญในการตั้งต้นของชีวิตโดยเอาชีวิตความหิวความอิ่มของครอบครัวและตนเองเป็นเครื่องเดิมพันและทดลองอยู่นานถึงแปดปี
ปัญญานะมันทำให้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 มีความ เหนียวแน่น ในการดำรงชีวิตบ่แม่นว่าใช้เงินบ่แม่นใช้ทองบ่แม่นใช้สิ่งของแต่ว่าต้องใช้ปัญญาให้ได้เชื่อมันว่าสิ่งเหล่านี้แหละบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาสั่ง บ้านแปลงเมืองแล้วก็เลี้ยงเฮามาผ้าเฮาใหญ่นี่อันนี้คือคือสิ่งที่มันมันมันเป็นมาแล้วแต่เป็นยังเฮาจังจังบ่เห็นคุณค่าเป็นยังเฮาจังบ่นำห้อยตาบ่ว่าห้อยปู อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะการนำห้อยตาว่าห้อยปูนี่มันเฮ็ดให้เฮานี่มันบ่ไปผิดทางไกล
เมื่อทดลองทำอยู่ทำกินจนเห็นทางรอดดำรงชีวิตอย่างตระหนักรู้และเป็นผู้ที่มีอิสรภาพภายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พ่อเล็กเริ่มจัดตั้งกลุ่มพันไม้พื้นบ้านอาศัยทุนธรรมชาติและเรียนรู้จากครูผู้ยิ่งใหญ่คือป่าภูพาน เสาะหาเมล็ดพันธุ์ที่เป็นอาหารอาทิหวายผักเม็กผักติ้วและอื่นๆมาเพาะชำเพื่อขายสะสมเป็นทุนรอนเก็บเมล็ดพันธุ์ไม้ใหญ่มาปลูกเพื่อย้ายป่าซึ่งหมายถึงแหล่งอาหารมีชีวิตมาไว้ใกล้บ้านการลงมือทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำและมองไม่เห็นประโยชน์ของการกระทำทำให้ชายกะเลิงแห่งกุดบากถูกถากถางปนเย้ยหยัน
เขาว่าเขาไปฮอดโลกประจันเอาตัวเองมางมกระทงกับเบี้ยใบว่าเบี้ยไว้เบี้ยไม้กันอยู่วุ่นวายอ่ะ เขาว่าแต่ว่าข้อกับบ่ได้เครียดเขาไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะ มันก็ถูกของเขาอ่ะเพราะว่าเขาไปถึงโลกประจันจริงๆแต่ว่าเรามันง่วมกระทงอยู่กับดินกับอำนาจอยู่กับป่ากับดงอ่ะ แต่พ่อก็ได้คิดได้ว่าเออมันสิไปใส่กับไปเห็นเขาไปดวงจันทร์เขายังบ่ได้หาอาหารมาจากดวงจันทร์ใช่ไหมล่ะ เขายังลงมากินข้าวกินปลากินผักกินหญ้ากินกากินขิงอยู่ในดินได้หญ้าในป่าในดงมันต่างกันกับเฮาอ่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก่อตั้งศูนย์อินแปงเพื่อเป็นที่พบปะถ่ายทอดความรู้ต่อยอดภูมิปัญญาของผู้เฒ่าสู่เด็กไม่ให้มรดกทางภูมิปัญญาต้องสูญหาย ทำหลักสูตรวิสาหกิจชุมชนทำโรงงานน้ำหมักเม่าและโรงสมุนไพรขึ้นในอินแปงเพื่อสร้างงานสร้างภูมิคุ้มกันโรคขาดความรู้ของลูกหลานที่จะอยู่ในบ้านของตนเอง แม้จะจบการศึกษาในระบบเพียงแค่ป สี่ แต่ปัญญาที่ก้าวหน้าไม่ถูกกักอยู่ในกรอบทำให้พ่อเล็กข้ามพ้นข้อจำกัดของภูมิหลังและปริญญาจากสถาบันเป็นชาวบ้านอิสระที่เป็นครูคนสำคัญของกุดบากเป็นปราชญ์รุ่นใหญ่ผู้ก้าวออกจากถนนคอนกรีตที่ผู้อื่นปูลาดไว้ออกมาบุกเบิกถางดงหนามให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ที่จะตั้งคำถามเลือกทางชีวิตลองผิดลองถูกและกล้าหาญที่จะเดินตามออกไปด้วยปัญญา พระอาทิตย์ส่องสว่างเพียงกลางวันพระจันทร์ส่องสว่างเพียงกลางคืนแต่ปัญญาส่องสว่างทั้งกลางวันกลางคืนแม้กำแพงกั้นกลางก็ยังสามารถมองเห็นทะลุได้นี่คืออาวุธสำคัญของพ่อเล็กกุดวงแก้วชายหัวรั้นแห่งกุดบาก
พ่อเล็กกุดวงแก้วนะครับชายหัวรั้นแห่งกุดบากกับรางวัลคนนอกกรอบในปีนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญพ่อเล็กครับ
ค่ะและสำหรับรางวัลนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญอาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์มาให้เกียรตินะคะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
รางวัลคนนอกกรอบสำหรับพ่อเล็กกุดวงแก้วครับ
ค่ะ และขอเชิญดรโชติชัยสุวรรณาภรณ์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นโยบายและเศรษฐกิจพลังงานจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมอบเงินทุนเกื้อหนุนการทำความดีค่ะ
และนั่นคือเงินทุนเกื้อหนุนความดีมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะครับ
มันนี้มีความรู้สึกดีอกดีใจและก็ มีความสุขหลายอย่าง สุขจนน้ำตาไหลเนาะ ผม รักคิดคนเดียวอยู่เฮือน เรื่องว่านอกกรอบนอกอย่างต่างๆที่เพิ่นบอกกันแต่ว่าสำคัญกับเป็นอย่างคนอื่นเคยได้ยินนำเนาะ สับสนคือกันนะนะผมมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาว่าสิ่งที่ทำนั้นมีความสุข สิ่งที่ทำนั้นเป็นประโยชน์กับตัวเอง ที่สำคัญกว่านั้นเป็นประโยชน์แก่คนอื่นและสังคมโดยรวมนั่นคือเป้าหมายของการทำหน้าที่ของตัวเองธรรมะคือหน้าที่ สอนตัวเองตลอดเวลาหน้าที่ที่มีความเป็นธรรมต่อสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งมวลอันนี้ที่ต้องทำอยู่ประจำเนาะครับ มื้อนี้ดีอกดีใจขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเจริญไปด้วยความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนอายุมั่นขวัญยืนคำคูณตลอดกาลนานเถิดสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับพ่อเล็กกุดวงแก้วนะครับ รางวัลคนนอกกรอบนี่ก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งนะครับที่ตอนแรกนี่กรรมการได้ตัดสินใจว่าจะมอบรางวัลนี้ให้กับหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับแต่
อืม
สุดท้ายสรรพสิ่งต่างๆนี่ก็ไม่เที่ยงนะครับเพราะหลังจากที่ทีมงานเราได้ไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
เราจึงโทรศัพท์ไปขออนุญาตคณะกรรมการบอกว่าน่าจะมอบรางวัลนี้ให้กับเธออีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวของ คุณครูคนหนึ่งนะคะที่เพิ่งออกรายการคนค้นคนไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะไปชมเรื่องราวของเธอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับเรื่องราวของคุณครูสุภานียังสังครูโรงเรียนเทศบาลวัดนางลาดอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ
เพราะกรอบความคิดและระบบการศึกษาของไทยไม่ต่างจากสนามแข่งขันที่ใช้ระบบแพ้คัดออกจนทำให้เด็กเรียนไม่เก่งต้องกลายเป็นผู้แพ้ที่ถูกคัดออกจากระบบ ในพื้นที่เล็กๆของจังหวัดพัทลุงก็มีเด็กวัยรุ่นจำนวนไม่น้อยที่ถูกผลักออกจากระบบการศึกษาด้วยเหตุผลแตกต่างกันไปบางคนยากจนเรียนไม่เก่งมีพฤติกรรมเกเรใช้ชีวิตนอกลู่นอกทางเด็กกลุ่มนี้ไม่เพียงแต่เคว้งคว้างไม่รู้ทางไปแต่ยังมีแนวโน้มจะกลายเป็นเด็กเหลือขอก่อปัญหาสังคม ด้วยวิญญาณของครูแท้ที่มีหน้าที่ทำคนให้เป็นมนุษย์สุภานียังสังหรือครูเข็มครูโรงเรียนวัดนางลาดจึงตัดสินใจลุกขึ้นนำเมล็ดพันธุ์ไม่สมบูรณ์ที่ถูกคัดออกเหล่านี้กลับสู่รั้วโรงเรียน โดยร่วมกับเทศบาลพัทลุงก่อตั้งโรงเรียนนอกระบบที่ชื่อโรงเรียนปลายข้าว ภายใต้ความเชื่อว่าเด็กทุกคนเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่ว่าจะดีหรือด้อยจะเป็นแค่ปลายข้าวก็สามารถขัดเกลาให้พวกเขาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ได้
ทำอะไร ทำอะไรไม่ถามจริงๆกูถามจริงๆเลยถามดีๆเลยว่า อยู่บ้านเบื่อลูก
นอนไม่หลับครับ
นอนไม่หลับ ต้องมาเจอกัน
แล้วคิดถึงเพื่อน
ลองคิดดูนะเนี่ยเด็กเนี่ยนั่งอยู่สี่สิบคนห้องหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กเก่งเด็กดีหมดเลยแต่มีเกเรอยู่คนหนึ่งเนี่ยถือลูกระเบิดมาลูกเดียวเนี่ยเราตายกันทั้งหมดไหม อ่าแล้วก็มาดูในสังคมที่ในส่วนนี้เนี่ยถ้ามันปล่อยยังปล่อยพวกนี้ไว้ไปตามยถากรรมอย่างนี้เนี่ยมันก็จะสร้างปัญหาให้กับสังคมได้มากนะแล้วก็รุนแรงด้วย เบสไหนว่าวันนี้ไปเรียน
ครูของโรงเรียนปลายข้าวไม่เหมือนกับครูของโรงเรียนอื่นๆที่แค่นั่งรอเด็กแต่ในห้องเรียนแต่ครูโรงเรียนปลายข้าวจะลงไปหาเด็กถึงที่บ้านเพื่อเคี่ยวเข็นทำทุกวิถีทางให้เด็กได้มาเรียนหนังสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบห้านาที ยายกำลังตามครูไปแต่ว่าแน่ใจนะ คุณเติ้ล ทำไมที่คุณไม่ไปเรียน ไม่ตัวบอกที่ไหนมันเป็นหน้าที่ไปสมัครไว้แล้วมันต้องไปเรียนหูอยู่ยังกับพระราชาเดี๋ยวตามครูไปเรียนตรงนี้นะวันนี้ครูมาสอนสัญญากันก่อนว่าตามไป
ครูโรงเรียนปลายข้าวไม่ได้คัดเฉพาะเด็กเก่งเด็กดีเด็กเรียบร้อยแต่ไม่ว่าจะเป็นเด็กขาโจเด็กเฮลเด็กแว้นเด็กที่ตั้งครรภ์ในวัยเรียนเด็กที่เคยก้าวพลาดครูโรงเรียนปลายข้าวก็พร้อมที่จะรับเป็นศิษย์
อ่าบอกตามความเคารพคุณครูหน่อยเร็ว
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเมื่อคืนไปไหนมาครับ
เขาไปกินน้ำต้มมา
ได้เริ่มอ่านเลย เอาให้แม่มึงทำอ่าเอาแม่สอนแม่สิเอาแม่ตามลำดับเลย
และห้องเรียนของครูปลายข้าวก็ไม่ถูกจำกัดอยู่แค่ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆที่มีแค่กระดานดำกับตำราแต่ห้องเรียนของโรงเรียนปลายข้าวอาจจะเป็นวัดอาจเป็นท้องถนนเป็นทุกที่เป็นที่ที่นักเรียนสามารถฝึกอ่านฝึกเขียนและถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาดึกดื่นค่อนคืนแค่ไหนก็ตาม
พอจะรู้ไหมว่าคำไหนว่าเป็นพัทลุงไหนโรงเรียน
นนปัตตลุงในโรงเรียน
พุ่มไปชี้ให้ครูดูดิ
อันนี้ฟอฟัน
ฟอฟันเหรอครับ
ตัวทหารนะ
อ่าตัวทหาร
รอลิงงองู
รอลิง สระรู้จักสระไหม
ตลาดไม่รู้อาจารย์
และครูของโรงเรียนปลายข้าวก็เป็นมากกว่าครูแต่ยังเป็นทั้งแม่ทั้งพี่สาวและเป็นทั้งเพื่อนที่ปรารถนาดีอย่างจริงจังต่อนักเรียน
สิ่งดีๆที่เราให้เขานะวันนี้เราปลูกฝังเราเริ่มต้นบ่มเพาะให้เขาเนี่ยให้ติดตัวเขาไปแต่ว่าคือที่เราทำเนี่ย ใน ในสิ่งที่เราให้ได้เนี่ยเขามองเราเป็นครูว่าเออสามารถได้คำปรึกษาได้เอาทำเป็นเหมือนแม่ของลูกเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนพี่น้องกัน
สำหรับครูนอกกรอบอย่างครูเข็มปลายทางสุดท้ายแห่งการทำงานคงไม่หวังผลตอบแทนใด จะมีก็เพียงความมุ่งหวังเดียวในเป้าหมายคือการขัดเกลาเมล็ดพันธุ์มอมแมมแตกหักแหว่งวิ่นเหล่านี้ให้กลับมาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะแตกรากหยัดใบสร้างประโยชน์ให้ตนเองและสังคมแทนที่จะเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์ที่ถูกทิ้งขว้างอย่างไร้ค่าครูเข็มจึงทำหน้าที่มากกว่าครูแต่ยังทำหน้าที่มนุษย์คนหนึ่งที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยฉุดดึงเพื่อนมนุษย์ให้พ้นจากกับดักอันมืดมนของชีวิต ครูเข็มครูนอกกรอบแห่งโรงเรียนปลายข้าว